สิ่งโอเคไหม นาทีนี้ลุงหงอกธรรมดาธรรมดา ก็เล่าสู่กันฟังในฐานะที่ทำให้ฝนตกได้รู้ไหมฝนที่มันตก ลุงไปทำให้ฝนตกวันที่สิบวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำวันนั้นจะต้องสิ้นสุดวันที่สามสิบพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะสิ้นสุดต้องหยุดกึกตรงนั้นนะ จากนั้นฝนมันก็ตกเรื่อยมาใช่ไหมล่ะครับมาถึงวันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่น้ำมากน้อยแค่ไหนในแผ่นดินสยามแห่งนี้หรือว่าที่ใดก็ตามจะเป็นลาวจะเป็นเวียดนามหรือจะเป็นการก่อตัวพายุนู่นนี่นะสารพัดอันนั้นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องผมเดี๋ยวนี้ครับนะลุงทำแล้วก็จบตรงนั้นนะครับ หรือว่ามันจะเป็นปฏิกิริยาฟิวชั่นฟิวชั่นยังอยู่หรือเปล่านะครับที่ลุงพูดถึงเนี่ย ฟิวชั่นมันก็ไปไงแตกตัวไป พอเวลามันไปสุดขอบฟ้าแล้วเนี่ย นะสุดล่าฟ้าเขียวก็ดึงกลับคืนมาอีกทีก็เป็นฟิวชั่นก็เป็นน้ำฟ้าน้ำฝนออกมาตก มาตามที่ว่านี้ไม่ทราบว่าท่านจะรับได้ไหม โอ้ยเกรงว่าท่านจะรับไม่ได้เด้อนะ เอาหน้าสักวันหนึ่ง จะมีคนไขเรื่องของเอลมี่ลอนะฮะ กฎของเอลมี่อธิบายอะไรต่างๆนานาได้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนย่อของ อนุภาคธรรมดานี่เอง มีโปรตอนมีนิวตรอน มีโปรตอน นะ นะก็หรือว่าเป็นนิวเคลียสนั่นเองครับมันไม่มีอะไรมากมายอันนี้เหมือนกันแตกเตียวหมด ทำให้โมเลกุลนี่แตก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 กระจายนะ เอาละต่อไป ขั้นบนกระจายแล้วถามว่าอะไรมันเกิดฟิวชั่นฟิวชั่นเนี่ยนะครับเวลามันเกิดฟิวชั่นปุ๊บถามว่าอ้าวมาแล้วจ้า falling rain ฝนตกเลยจ้า ก็ไม่อยู่แค่เนี้ย เออ เออในเรื่องของฟ้าของฝน จะมีอะไรกันนักกันหนาโถ่เอ้ยแค่กระดาษสามแผ่นเองจริงๆ สามหรือสี่วันนี้ นะเอาสี่แผ่นก็แล้วกัน แผ่นนี้ก็คือ เอาสี่ห้าก็ได้วะอ่ะ ห้าก็ได้ ห้าก็ได้ อ่าอันนี้ไม่ใช่เอาห้าแผ่นก็คือตรงนี้เอง เอาห้าแผ่น โอ้ย ไอแผ่นที่หนึ่งนั่นก็คือตำรับตำราเขาว่าไว้นั่นแหละนะเห็นได้ยัง นี่เนี่ยตำราเขาว่าไว้ ก้าวข้ามตำราซะก็มาสู่ความเข้าใจแล้วก็ว่ากันไป อย่างนั้นหรือไม่ประการใดหวังว่าคงจะฟังทันนะครับคำถาม ง่ายๆคือน้ำหยดแรกมาจากอะไรที่ไหน ลุงงอกหลับหูหลับตาเปล่งวาจาตอบมาว่า เกิดจาก สุดอากาศ ของโลกใบนี้มันคลุมอยู่เนี่ยตรงนี้เรียกว่าโลกีโลกีวิสัย คำว่าโลกีนี่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงไปของธรรมดาโลกนะครับเป็นรูปนะฮะเป็นรูปนะเป็นสมมุติสัจจะที่พระพุทธเจ้า เป็นภาษาพุทธะให้ไว้เป็นสมมุติสัจจะเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนไปฤดูกาลเปลี่ยนไปน้ำฝนมากน้ำฝนน้อยแบบนั้นนะครับมานะนี่ก็เรียกว่าโลกี ส่วนทางด้านอวกาศมันก็เป็นโลกุตนะ ไอ้โลกุตไอ้คำว่าโลกุตตรงนั้นนะฮะ ชาวโลกเรียกว่าอวกาศโอเคไหมครับ นะแต่ชาวเราสำหรับลุงหงอกบอกว่าเป็น อาณาบริเวณที่เป็นเรื่องของพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับทีนี้ถ้าเอาบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มาแตกกันเนี่ยครับโลกีวิสัยคือมันไม่พลังงานที่ไม่บริสุทธิ์โอเคไหม นะ ส่วนทางด้าน โลกุตตรวิสัยมันก็เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์อย่างนี้ บริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์มันมาจ้าเอกันอยู่ตรงนั้นพี่ นึกออกอย่างนี้ เห็นไหม ดูซิ ไอ้เจ้าบริสุทธิ์ จำลองมาอีกทีหนึ่ง ไอ้ที่มันยากก็คือ อันนี้คือโลกธรรมดาเนี่ย ส่วนทางด้านนี้ก็คือชั้นบรรยากาศขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยปกติมันก็มีรูปโค้ง โลกไปเนี่ยโค้งทำให้เขาโค้งตามโลก แต่ตรงนี้เลยนะครับ ขีดเส้นตรงซะเลยนะครับ เปิดเนี่ย มันก็จะแบ่งชัดเจน ทางนี้ก็เป็นอวกาศ นะ ในข้างล่างนี้ก็เป็นชั้นบรรยากาศทีนี้ครับอากาศ นะ อากาศก็คือโลกีเนี่ยโลกคือ โลกก็คือโลกีนะฮะเอา โลกียะเนี่ย โลกีวิสัยนี่คือโลก โอเคไหม ทางทางด้านอวกาศคือโลกุตตรธรรมโลกุต ตระ ธรรม ง่ายๆคือ ปรมัตถ์คิดมาก เนี่ย นะนะปรมัตถ์สัจจะเห็นไหมครับ ลุงหงอกบอกว่า